หนูคะ มารายการเนี้ย โดดเรียนหรือเปล่าลูก เดี๋ยวคุณแม่โทรหาฝ่ายปกครองนะคะ ให้มารับตัว ตายแล้ว โดดเรียนมาแน่ๆเลยเด็กคนเนี้ย
โอ้ยครูคะแหมนี่ว่าแต่หนูครูอ่ะไม่ยอมสอนนักเรียนนี่ระวังนะจะโดนใบขาว แล้วก็ระวังอีกอย่างหนึ่งนะเวทีมันจะไม่เลื่อนได้ครูเพราะว่าน้ำหนักตัวครูมันเกิน
น้ำหนักก็ไม่เกินหรอก ถ้าไม่เลื่อนเดี๋ยวคุณแม่ดันเอง คุณแม่เก่ง คุณแม่จะดึงเอง เอางี้ดีกว่าไม่ต้องพูดมากดีกว่าลูกสาวแม่ เจอกันในรายการดีกว่าว่าใครมันจะอะไรยังไง <laughs> เด็กน้อยนะเจอกับคุณแม่นะ
หนูไม่มีทางแพ้ครูหรอกค่ะ คอยดูแล้วกัน
ร้องแลกแจกเงิน Singer takes it all พบกันทุกวันอาทิตย์ 13:15 น.ทางช่อง 7 และช่อง 7 HD.